สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว <laughs> ไปรีวิว มา ไอ้สินค้าที่ผมซื้อมาเนาะเป็น กล่อง ใครว่า ตัวขยายสัญญาณใน Wi-Fi ในกล่อง Wi-Fi ซื้อซิมมาแล้วมาใส่ ซื้อซิมมา ซิมเน็ตมาเนี่ยเอามาใส่กล่องนี้ก็ทำให้เกิดกระจายสัญญาณ Wi-Fi บางครั้งบางคราวเราใส่โทรศัพท์เนี่ย แล้วเรากระจายสัญญาณก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า คนเขาโทรมาไง <laughs> โทรมาเบอร์อีกเบอร์หนึ่งมันก็ต้องตัดสัญญาณของเน็ต ทำให้เกิดการขาดตอนขาดช่วง จากการที่เคยไป บินที่คำ วัดในเขาแก้วถ้ำแก้วกาญจนานะ เรากำลังเข้าสัญญาณในถ่ายหน้าจอบันทึกหน้าจอ โทรมามันก็ตัดสัญญาณนั่นเลย ตัดสัญญาณออกมาจากไอ้การบันทึกทำให้เสียหมดใครส่งไลน์บินไลน์มา คือว่าเลยซื้อ กล้องกระจายสัญญาณอย่างนี้ดีกว่ามาใส่ลองมาใส่มาตั้งไว้จะได้ไม่มีใคร จะได้ใช้คนละแบบคนละอย่างเลย และทำให้คนในหมู่ในบ้านนั้นสามารถใช้ สัญญาณ Wi-Fi ด้วยกันได้สบายอย่างเงี้ยไม่ต้องมาใส่แค่โทรศัพท์เลยซื้อกล่องแบบว่ายี่ห้อนี้ เต้เต้คูเป้อะไรมั้ย ไม่แพงครับประมาณ ซื้อมา 900 กว่าบาทเองก็เห็นว่ามันถูกก็ใช้ได้เช็คดูแล้วเช็คดูหลาย ในที่เขาแนะนำมาหลายที่ว่าอันนี้ก็คือ ราคาถูกแต่ใช้ประสิทธิภาพใช้ได้เหมือนกัน ผมก็เลยลองซื้อมาใส่ ก็ลองใส่พักกันแล้วก็เลย พอใช้ได้ดีก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้ได้เข้าใจได้แนะนำเพื่อจะได้ ซื้อมาใช้บ้าง เนี่ย <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> แต่ว่ามาบอกว่าที่ห้อนี้ใช้ได้พอซื้อมาแล้วก็คือว่าประสิทธิภาพใช้ได้เลย แต่ซื้อซิมเน็ตมาแล้วแล้วก็ใส่ตรงกล่องนี่ไหม ตรงกล่องนี้ก็มีช่องใส่ ผมถอดหมดแล้วนี่ผมใส่ไปแล้วนะซิมเน็ตใส่ไปแล้ว ใส่ไปก่อนแล้วเป็นซิมของ AIS ใส่ไปก่อนแล้วถือว่า ซื้อ แล้วก็ ใส่ซื้อแล้วก็ใส่ไป ลองไปก่อนแล้ว ก็เขาไม่มีตั้งการตั้งค่าอะไรนักหนาครับเสียบเอาซิมใส่ก็ใช้ได้เลย แล้วเขาให้รหัสมาเรียบร้อยแล้วรหัส มาบางครั้งรหัสเขาก็ได้ง่าย1 ถึง 8เอง นะใครก็ใช้ได้ เราจะไปตั้งค่าใหม่ก็ได้แล้วแต่ต้องมันจะยุ่งยากหน่อย มีช่องแลนสามารถใช้กับแลนได้ถึงช่องเลยนะ ช่องใส่สายแลนต่อเข้า เท่าไอ้ PC ได้เลย แต่เราต้องการเป็นสัญญาณ Wi-Fi เฉยๆ นี่เราจะมาลองให้เห็นประสิทธิภาพของเขาว่า เป็นยังไง เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กสัญญาณตอนนี้ขึ้นมาแล้วสัญญาณไฟ สัญญาณไฟดวงแรกขึ้นมาเพื่อเปิดใช้งาน ช่องที่1แล้วก็ พอขึ้นมาอีก ช่องสัญญาณจะมีไหม ขึ้นช่องที่2ช่องที่3ที่4อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้สัญญาณ Wi-Fi เสาอากาศคือสามารถติดต่อกันได้ ตัวนี้คือตัวกระจายสัญญาณ ที่เราจะลองมาใช้ เปิดโทรทัศน์ผมซื้อไป Android TV ไว้ และตอนนี้เราจะลองมาดู มาเปิดทีวีที่เป็น Android TV เราที่เราเปิดสัญญาณกระจาย Wi-Fi แล้ว ว่าจะใช้เลยได้ไหมว่า เพราะเราไม่มีสัญญาณไม่มีไอ้ รหัสอยู่แล้วเปิดใช้ได้เลยหรือเปล่าครับลองดู ผมซื้อมา Android TV ซื้อมา ไม่นานนี่เองครับไม่ได้รีวิวสักอย่างหรอก ไม่รู้จะรีวิวทำไมเนาะ นี่ เปิด YouTube เลยเรา สามารถใช้ได้ไหม ใจ Wi-Fi เรียบร้อยแปลว่าใช้ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่ามันเข้ามายังไงดูตามตั้งค่าก่อนแป๊บหนึ่ง เราไปดูหน้าตั้งค่า มันรับเป็นสัญญาณเมื่อกี้ไหมHTC Wi-Fi อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไม่ใช่นี่ของคนอื่นเนี่ย ลบนี่ก่อน มีสัญญาณเข้ามา ต้องมีต้องสัญญาณของเราคือตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะเข้าไป โอ้โห มันต้องขอรหัสผมเอาแต่รหัสนั่นแหละที่รหัสที่เขาบอกให้มา มันมีง่ายกันหัดก็ให้มาง่ายๆเอง 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นแล้วรหัสให้มามาตรฐานเขาแล้ว คือไม่ได้ผิดแต่ใครจะไปเปลี่ยนใหม่ก็ต้องไป ตั้งค่าอีกทีแต่ว่ามันจะยุ่งยากเราตัวเองนะครับเพราะว่า มันต้องหัดใหม่ต้องยุ่งยากหน่อย โอเค อะไรเนี่ย ไม่ใช่ มาตั้งค่าทำไมนะจ๊ะ ก็รหัส กด Enter ไปเลย ตรงนี้ไปเลย กี้เชื่อมเขาง่ายเพราะว่ามันมี รหัสเก่าอ๋อใช้ได้ เพราะว่า A C A G C B E C B E 3 E 5 A ครับเป็นรหัสที่ Wi-Fi ของกล่องนี้พอดี อันนี้เรามา ถือใช้ได้ครับ ไปอะไรเรามาเปิดทีวีแล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรไปได้สบาย นี่อันนี้อ๋อนี่ของเราเอง <laughs> นี่ของเราเอง ถือว่า โอ้ ตอนนี้ผมต้องบอกว่าที่มารีวิวตอนนี้ คือช่วงนี้กำลังไม่สบายพอดี
ตอนนี้เรามา
ภาพก็มา
เที่ยววัด ถ้ำแก้วกาญจนาท่านใจใช่ป่ะ
นะครับก็ถือว่า
วัดที่ วิวทิวทัศน์สวยงาม
ไป
ที่ไหว้หลวงพ่อ
ไกลการใช้งานของกล่อง
พุทธรูปองค์ใหญ่
ขยายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง
สมเด็จพระ องค์ประถม
ถือว่า เป็นของที่ ซื้อมาง่ายมันคือไม่แพงเท่าไหร่สามารถกระจายสัญญาณให้แก่บุคคลในบ้านลูกหลานหรือใครอยู่ที่บ้านได้สบาย บางครั้งบางคราเราเสียค่าเน็ตเราซื้อซิมเน็ตมาซิมบางอย่างของค่าย AIS ค่าย True ค่ายซิมเทพ True เลยนะ ของ True แล้วก็ทีมมาราธอนของ AIS ซื้อมา ปีหนึ่งตกก็ประมาณ เดือนนึงตกประมาณ200กว่าบาทนะ100กว่าบาท200กว่าบาทเอง
ดูชิวๆ
ให้ได้กระจายเต้นในทั้งหมู่บ้านเลยนะ แล้วก็
นี้เป็น
ที่ผมกำลังช่วงทำเนี่ยผมกำลังไม่สบายนะไม่สบายเลยก็ ไม่ออกไปไหนนะพักนี่คงจะพัก ป่วยสักครั้ง นี่ว่าเป็นโควิดอาการปวดหัวตัวปวดหัวเจ็บคอตัวสั่นตัวร้อน ไปเช็คโควิดก็ไม่ใช่ก็เป็นไข้ธรรมดา เลยไม่ได้ไปไหน หลายวันเนี่ยแหละผมไม่ได้ไปถ่ายนอกสถานที่ผมจะพักอยู่กับ บ้านนะไม่ได้ไปไหนผมไม่ได้มีที่ไปใหม่ให้ท่านได้ชมสักระยะหนึ่งเลยสักแค่ผมก็จะเดิน ไปทานที่ต่างๆไม่ได้ ไปถ่ายสิ่งต่างๆที่พอจะได้มาให้ท่านได้มาได้ชม ได้สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆที่ต่างๆเองนะขอนี้ก็ขอบคุณครับในความ ที่รับชม
ไม่ว่าวัดกำลังเริ่ม
และก็ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แก่ผมมาตลอดก็ขอนี้ก็ขอขอบคุณครับ
สิ่งก่อสร้างกำลังเริ่ม